แตกตื่นทั้งงานงูโผล่งานศพแตงโมความเชื่อบอกว่ามีการทำผิดศีลธรรมและกามารมณ์ สำหรับกำหนดการพิธีฌาปนกิจศพแตงโมเริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาโดยวันนี้มีทั้งคนในวงการและนอกวงการบันเทิงได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยอย่างล้นหลามที่สำคัญเลยก็คือแก๊งบนเรือสปีดโบ๊ทได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วยไม่ว่าจะเป็นไฮโซปอกระติกจ๊อบและโรเบิร์ตมีเพียงแต่แซนที่ไม่ได้มาอย่างไรก็ตามมีเรื่องที่ทำให้คนในงานแตกตื่นเมื่อมีงูสีดำขนาดค่อนข้างยาวโผล่กลางพิธีซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะเป็นงูเห่าเพราะมีลักษณะใกล้เคียงและเมื่อย้อนไปดูความเชื่อเรื่องงูได้มีการบอกไว้ว่างูเป็นตัวแทนที่สื่อถึงเรื่องผิดศีลธรรมและอาจสื่อถึงเรื่องเกี่ยวกับกามารมณ์ด้วยก็ได้งานนี้จึงมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียวครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ